เดี๋ยววันนี้ผมพาทำกระพงทอดสมุนไพรครับผม
สวัสดีครับโอ้เขาว่ามาอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปทำอาหารแบบ จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก แต่ว่าถ้าไป เที่ยวกันส่วนใหญ่ก็จะสั่งนะฮะเมนูนี้ ได้เห็นไปตอนไตเติ้ลแล้วใช่ไหมฮะ ปลากระพงทอดสมุนไพรฮะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอ้อเดี๋ยวเดี๋ยว ฝากกด subscribe ให้ผมก่อนนะฮะ ช่วงนี้ยอด sub ไม่ค่อยขึ้นเลย ก็เดี๋ยวก็ทืบ sub ให้ผมก่อนแล้วก็ไปดูกันฮะว่ามีอะไรบ้าง
สิ่งที่เตรียมก็มีปลากระพงนะครับ สมุนไพรก็จะมีใบมะกรูด มีตะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็มีข่า มีพริกแห้งครับ แล้วเราก็เตรียมแป้งทอดกรอบ เกลืออีกนิดหน่อยนะครับ
เห็นวัตถุดิบกันแล้วใช่ไหมฮะ มีไม่กี่อย่างเอง ก็เดี๋ยวถ้าเตรียมกันพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันดีกว่าฮะ จะได้กินของอร่อยกัน ไปเลย
เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการแล่ปลากระพงเลยนะครับ เราหั่นตรงส่วนหางก่อนนะครับ กรีดตรงส่วนหาง แล้วเรามาผ่าตรงกลางนะครับ ค่อยๆกรีดลงไปครับ ใจเย็นๆครับปลามันลื่น กรีดลงไป กรีดลงไป เพื่อที่เราจะแบะปลาออกเป็นสองฝั่งนะครับ กรีดลงไปให้ชิดกับกระดูกนะครับ ให้ชิดกับก้างปลา เนี่ยครับ กรีดแล้วก็ค่อยๆแบะ ค่อยๆกรีด ค่อยๆแบะ กรีดแบะ กรีดแบะ เรากรีดไปถึงส่วนหัวเลยนะครับ แล้วเราจะผ่าหัวมัน ตรงนี้ครับต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันแข็งมาก ถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนเป็นมีดใหญ่ครับ มาสับเอา อย่าไปสับเอานิ้วตัวเองเข้านะฮะ เดี๋ยวไม่อร่อย นี่ครับ เราก็จะแบกมา กรีดไป กรีดไป ไป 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 โอเค เรียบร้อยครับ สวย เราเอาปลามานะฮะ แล้วเราก็คลุกด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับ ทางด้านเนื้อนะฮะ ให้มันมีรสชาติ ให้ทั่วนะครับ ทีนี้เราตั้งน้ำมันใช้ไฟกลางนะครับทอดสมุนไพรก่อน ใบมะกรูดพริกลงไปทอดก่อนนะครับ ทอดใบมะกรูดกับพริกก่อนเพราะว่ามันสุกง่ายนะครับเราก็เลยต้องทอดอันนี้ก่อน แล้วก็น้ำมันจะได้หอมกลิ่นสมุนไพรด้วยครับเวลาทอดปลา จะได้ติดไปในเนื้อปลานะฮะ ทอดไป ใบมะกรูดกับพริกกรอบก็เอาขึ้นเลยครับ ต่อไปเราก็ทอดข่ากับตะไคร้นะครับเอาลงไปทอด ตะไคร้นี่เราไปทุบก่อนนะครับแล้วค่อยมาซอย แล้วก็เราปอกเปลือกเอาแต่ข้างในที่มันอ่อนๆนะครับมา ก็ทอดไปให้เหลืองกรอบเลยครับแล้วก็ ตักขึ้นพักเหมือนสมุนไพรชุดที่แล้วนะครับ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ฮะ แล้วแต่เราเราเป็นคนกินนะครับ ทีนี้เราก็เอาปลานะครับมาพุกคลุกกับ แป้งทอดกรอบ ฝั่งด้านเนื้อนะครับ เราคลุกแล้วเราต้องทอดเลยนะฮะทิ้งปลาไว้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวแป้งมันแฉะแล้ว มันจะแหยะนะครับ แล้วก็นำลงทอดเลยครับ ใช้ไฟกลางนะครับในการทอด การทอดนี่จะใช้เวลานานหน่อยนะฮะเป็นขั้นตอนที่นานที่สุดแล้วฮะ ก็ทอดไปเรื่อยๆครับ จัดทรงปลาไปด้วยอย่าให้ติดกระทะนะครับ คอยวิดน้ำมันใส่ให้เนื้อปลาตึงครับ พอถ้าอีกฝั่งเริ่มเหลืองแล้วก็ทำการพลิกได้ครับ กลับมาเป็นอีกฝั่งหนึ่ง เอาฝั่งเนื้อลงไปทอดมั่งนะครับแต่ฝั่งนี้อีกฝั่งนึงจะทอดแป๊บเดียวนะครับไม่นานหรอกครับ พอปลาเหลืองได้ที่แล้วเราก็ เตรียมตักขึ้นไปพักเลยครับ พักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ วันนี้ผมเลือกเป็นผักสลัดนะฮะลงมาจัด อะไรผักอะไรไฮโดรโปนิกอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ เราก็เรียงไป สร้างภาพกันไป แล้วเราก็มีมะเขือเทศนิดหน่อยนะฮะทั้งๆที่เราไม่กินนะฮะแต่เราก็ต้องใส่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วเอาปลากระพงเราลงเลยฮะ เตรียมสมุนไพรมาโรยได้เลยครับ กินกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าใส่ไว้ก่อน ใส่พริกใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ถั่วลิสงนะครับเดี๋ยวเราโรยใส่ไปเลย วันนี้ผมจะให้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น่าจะเข้ากันอยู่ ดังนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงบ้างฮะกระพงทอดสมุนไพร น่ากินใช่ปะล่ะ ก็ไม่ยากฮะ หาของมาทอดๆทำๆเพลินๆกันดีฮะวันหยุด ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจได้ทำเมนูกันต่อไป แล้วถ้าใครอยากให้ทำอะไรโชว์ก็ คอมเมนต์มาได้นะฮะ ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะหาเมนูง่ายๆแบบนี้ครับมาทำกัน วันหยุดวันว่างๆอะไรเงี้ยครับ ช่วงนี้ก็คงว่างมากนะฮะ วัคซีนก็ยังไม่ได้ฉีดเลยอยู่แต่บ้านไปฮะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่มาดูกัน ก็ไว้คราวหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ